บทดราม่าต้องยกให้หนู ติ๊ก เมียเก่าศรรามระบาย สุริยันต้องคู่จันทราแล้วฉันล่ะคู่ใคร มีประเด็นดราม่าเป็นข่าวอยู่เป็นระยะๆ สำหรับติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ หรืออดีตภรรยาของหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์ ล่าสุดติ๊กออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรม เพื่อพูดถึงความรู้สึกของเธอถึงกับหลายๆเหตุการณ์ที่ประสบพบเจอ ยอมรับตัวเองเป็นเจ้าแม่ดราม่า ระบบ สุริยันต้องคู่จันทรา แล้วฉันล่ะคู่ใคร โดยสาวติ๊กโพสต์ภาพ สุริยันต้องคู่กับจันทรา แล้ววันข้างหน้าฉันจะเล่นกับใคร อินกับบทละคร เลือกคนเล่นบทนี้ถูกแล้วพี่แบงค์ บทดราม่าต้องยกให้หนู เพราะหนูคือเจ้าแม่ดราม่าแห่งวงการ อิอิ จินตนาการคือโลกของมายา โลกของมายาคือโลกของฉัน บทไหนก็เอาอยู่ ขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะ ไม่สนหรอกว่าโลกใบนี้จะให้เราเป็นอะไร แต่เราจะเป็นฮีโร่ของครอบครัว ซึ่งก่อนหน้านั้นก็โพสต์ว่า เกิดเป็นไก่ก็ต้องชน เกิดเป็นคนต้องสู้ ก็อยู่ของเราดีๆ ทำงานหาเงิน ไม่ได้เป็นนักเลง เที่ยวไปหาเรื่องใคร ทำมาหากินไปค่ะ อย่ามีปากเสียง โถ แม่เย็น ยอมให้เขาด่าทอ ไปเถอะจ้าแม่จ๋า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว